พี่โจ๊กขอปากกาเคมีหน่อยครับพี่โจ๊ก นี้หมดแล้วหมดเลยเหลืออยู่แค่
นี่ครับ track A อู่ช่างต้อมครับส่วน
10 ตัวมั้ง
track B ครับ อู่เอ็นป๊อปของจิต
ไม่เหลือแล้วหมดแล้วเหรอ
นี่อยู่ในรุ่นรถเหล็กครับ B 10.522ครับ B 10.522ครับ
ไม่สนใจหรอกมันนะ
อากาศไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่ครับ หรือเปล่า บอกเลยครับว่าสุดๆ
มาดูชุดนี้ครับ ทางด้าน track A นี่ track A นี่จะเป็นวัยรุ่นกทมนะครับตัวเล็กสปีดช็อป ส่วนทางด้าน track A นี่จะไปตามหารายชื่อก่อนเพราะว่ามีรายชื่อเพิ่มเติมนะครับ
1775ครับ 11097ครับ 11097 196ครับ แตกครับแป๊บน่าจะแตก
เดือนช่างหนึ่งมหาชัยลีลากาลาดครับ แม่ถูกใจมากเลยเนี่ยลีลากาลาดจะถูกใจมาก ถูกใจพุดๆฮะเอาแฮร์รี่ไปครับ track B มีน้ำมันครับ ไปดูครับไอ้รูปหล่อเนี่ยมึงแจ้งไอ้ชุดนี้ได้เลยเนี่ยชุดข้างหน้าเนี่ย
อันนี้ครับอูหนึ่งมหาชัยครับลีลากาลาดครับ
มาครับเดี๋ยวเรามาดูคันนี้ครับ หมายเลข 47ครับวัชรินทร์เชียงกงโกดังอะไรเถื่อนช่างหนึ่งมหาชัยลีลากาลาดครับ เอา
เมื่อกี้คนขับบอกแล้วครับว่ารถมีอาการครับแต่ว่าทีมงานบอกให้ลองวิ่งก่อนดูครับ
เซ็งนิดๆครับทีมงานครับมาดูอีกหนึ่งครับเกสอะไรแต่งเจ้าโนเฮดเดอร์ เอาทีมงานไปดูรถท้ายแท็กหน่อยครับ มีไหมครับ เอาคนที่รู้เรื่องไปนะยันได้ยันออกไปเลยจะได้ไม่เสียเวลายันได้ยันออกไปเลย ติดผืนติดผืนเดินกัน
เลสอะไรแต่งครับ
โอ้
ครบนะครับมาดูครับจะมี
1589
เวลาจะหยุดที่เท่าไหร่ครับ
10.797ครับ 10.797 198
คันต่อไปขยับเลยครับคันต่อไปขยับเลยครับ ที่เห็นอยู่ในแท็กตอนนี้ครับหมายเลข244ครับ
ขับโดยโอท็อปครับ
หมื่นตองสายดีเซลครับ แล้วก็ขออนุญาตนะครับรถสไลด์นะครับที่เป็นรถสวิตนะครับ standby นะครับนำรถเข้าไป บริเวณท้าย track ได้เลยนะครับ รถสไลด์นะครับรถสไลด์นะครับที่ standby นะครับจบจากรุ่นคันนี้นะครับ เดี๋ยวจะขออนุญาตเดินเวลา2 นาทีครับ เพื่อให้รถที่ตกหล่น
10.919 10.919 ความเร็วท้าย194ครับ อันนี้ครับกองทัพ 40.5 ครับ
เวลาใกล้น่าจะครบแล้วครับ2 นาทีที่เดินไปนะครับน่าจะ ไปต่อในรุ่นต่อไปครับ
คันสุดท้ายรุ่นรถเหล็กครับ
สุดท้ายครับในรุ่นของรถเหล็กเครื่องยนต์ 2,500 cc นะครับชั่งน้ำหนักที่ 1,600 กิโลกรัมนะครับคันสุดท้ายครับ
ครับเป็นทางด้านของโก้แม็กซิ่งมหาชัยครับช่างป้อมโพแจ้ครับ
ตา โแจ้พลังชัย4ครับ คันสุดท้ายขยับรถมาเลยครับ ขยับรถมาได้เลยนะครับ
โอ้โห 1623
เอา โอ้โหครับ
เสียดายครับ
แตกไหมครับ
แน่น่าจะนะครับคันแรกครับขอบคุณมากเลยครับแหวกมาก่อนเลยครับหมายเลข
น่าจะครับ